ไม่มีใครไม่โดนนินทา ไม่มีใครไม่เคยโดนว่า เพราะการสรรเสริญนินทา เป็นเรื่องธรรมดาของโลก มีเรื่องในสมัยพระพุทธกาลมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี นางมาคันธิยา ซึ่งมีความโกรธต่อพระพุทธเจ้า เพราะเคยฟังเทศนาว่า ร่างกายของนางเต็มไปด้วยอุจจาระ ปัสสาวะ พระพุทธเจ้าไม่ปรารถนาที่จะสัมผัสถูกต้องตัวนางแม้ด้วยเท้า นางมาคันธิยาจึงได้ว่าจ้างคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มาช่วยกันลุมด่าให้พระพุทธเจ้าทรงเสด็จหนีไปยังเมืองอื่น ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปในเมืองเพื่อบิณฑบาต ก็มีพวกทาส กรรมกร บ่าวไพร่ ที่ได้รับค่าจ้างจากนางมาคันธิยา ติดตามมาด่าว่าพระพุทธเจ้าด้วยคำด่าสิบประการ ซึ่งถือว่าเป็นคำด่าที่รุนแรงที่สุดในสมัยนั้นคือ เจ้าเป็นโจร เจ้าคนพาล เจ้าคนหลง เจ้าอูฐ เจ้าโค เจ้าลา เจ้าสัตว์นรก เจ้าสัตว์เดรัจฉาน สุคติของเจ้าไม่มี เจ้าหวังแต่ทุกขติเท่านั้น พระอานนท์ผู้เดินตามหลังพระพุทธเจ้าทนไม่ได้ ที่มีบุคคลมากล่าวล่วงเกินพระพุทธเจ้า จึงกราบทูลว่า เมืองนี้เขาด่ามากเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า เราไปเมืองอื่นเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไปเมืองไหนอานนท์ พระอานนท์ก็ตอบว่า ไปเมืองที่เขาไม่ด่าพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อว่า ถ้าคนในเมืองนั้นด่าอีก เราจะไปที่ไหนอานนท์ พระอานนท์ก็ตอบว่า เราก็ไปเมืองอื่นจากเมืองนั้นอีกพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อว่า แล้วถ้าคนในเมืองนั้นด่าอีกจะไปไหน พระอานนท์ก็ตอบว่า ก็ไปเมืองอื่นๆอีกพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เราทำอย่างนั้นไม่ควร ทำใจร้อน ใจด่วน ไม่สมควรแก่สมณะ เรื่องเกิดขึ้นที่ไหน ควรให้ดับที่นั่นก่อน แล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนต่อไปว่า อานนท์ เราเป็นเหมือนดั่งช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาทั้งสี่ทิศ เป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำของคนที่ไม่มีศีลกล่าวแล้ว เป็นภาระของเราฉันนั้น เราจะอดทนอดกลั้นต่อคำล่วงเกิน ดังช้างศึกที่อดทนต่อลูกศร บุคคลผู้อดกลั้นต่อคำล่วงเกินได้ ฝึกตนดีแล้ว ย่อมเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ การตบมือข้างเดียว ย่อมไม่ดังฉันใด เมื่อฝ่ายตรงข้ามสงบนิ่ง ทำหูทวนลมเสีย การด่าอยู่แต่ฝ่ายเดียว ก็ไร้ประโยชน์ฉันนั้น ดีของเราอาจจะไม่ดีของเขา ดีของเขาอาจจะไม่ดีของเรา ทุกอย่างอยู่ที่มุมมอง เมื่อการมองจากคนละมุม เห็นภาพไม่เหมือนกันฉันใด การคิดจากคนละมุม ก็คิดเห็นไม่ตรงกันฉันนั้น ในเรื่องเดียวกัน จึงย่อมมีทั้งคนที่ชม และคนที่นินทา ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ ธรรมะธรรมใจ สวัสดีค่ะ